สวัสดีครับ โอเยส นะครับ วันนี้เป็นวัน Halloween นะฮะ สำหรับเด็กๆก็จะแต่งตัวแฟนซีมารับขนมเด็กๆก็จะชอบมากนะฮะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะหันหลังให้เขาก่อน พอลูกค้าลงมาก็จะหันกลับมาเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูครับลูกค้าจะเซอร์ไพรส์หรือว่าลูกค้าจะด่า เดี๋ยวรอดูครับ สวัสดีครับ โอเยส นะครับ วันนี้เป็นวัน Halloween นะฮะสำหรับเด็กๆก็จะแต่งตัวแฟนซี มารับขนมนะฮะ
Whoa, okay, I'm gonna lift you up. You just choose one real quick, okay?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Happy Halloween.
You too. มันก็จะเป็นการแจกขนมให้กับเด็กๆนะฮะพวก ลูกอมพวกขนมช็อกโกแลตพวกนี้นะฮะ เด็กๆก็จะชอบมากนะฮะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะฮะทุกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาของทุกปีนะฮะคืนนี้นะผมจะ ใส่หน้ากากแบบนี้ไปส่งอาหารลูกค้าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะฮะเด็กๆนี่ชอบกันมากนะฮะถ้าไม่ติดโควิดนี่ เด็กๆจะเยอะมากกว่านี้นะฮะเขาก็จะมีนี่นะครับ พวกลูกอมพวกนี้นะให้กับเด็กๆนะครับ
Trick or treat.
Trick or treat.
Oh, thank you.
You're welcome.
Have, have a good Halloween.
Bye bye.
Happy Halloween.
You too. นี่นะฮะ เด็กๆก็แต่งชุดต่างๆพวกนี้แฟนซีพวกนี้นะ อ่า
Thank you.
Thank you. You're welcome. Happy Halloween.
Trick or treat.
Happy Halloween.
Yeah.
Oh. Oh. Trick or treat. Ah. <laughs> Trick or treat. Happy Halloween. Hello. Trick or treat. Trick or treat. Put in the bucket. Yeah. It's good. Happy Halloween. ไม่เฉพาะเด็กนะฮะคนโตก็จะแต่งชุดแต่งชุดแฟนซีแบบนี้นะครับ Hello Trick or treat.
Oh my god, I got Starbucks. Let's go. Thank you.
Thank you. Bye. Trick or treat. Trick or treat. Good. Good. Trick or treat. อ่าโอเค Done.
Thank you.
Trick or treat.
Thank you.
Happy Halloween.
Happy Halloween.
Trick or treat. เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูตามซอยนะฮะว่าคนจะแต่งชุดแฟนซีพวกนี้เยอะมากแค่ไหนนะฮะสำหรับปีนี้ครับ ตามบ้านคนเขาก็จะแต่งแต่งบ้านกันแบบนี้นะ มีลูกฟักทองนะครับ คนก็จะมานั่งแจกลูกอมให้กับเด็กๆหน้าบ้านแบบนี้นะครับ เด็กๆก็จะมารับลูกอมวางไว้แบบนี้นะฮะคนแต่งตัวเยอะมากนะครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเด็กๆครับ แต่งบ้านสวยนะครับ พอดีช่วงนี้ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เริ่มสวยครับ นี่ วันนี้เด็กก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผมจะลองใส่หน้ากากไปส่งอาหารให้ลูกค้านะฮะ จะลองสักคนนะ เดี๋ยวดูซิว่าลูกค้าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ตอนนี้ผมไปรับออเดอร์มาแล้วหนึ่งออเดอร์ Happy Halloween. Thank you, man. Thank you. Bye. ไม่ทันได้ใส่เลย ลูกค้ามันรออยู่นะ ลูกค้าหัวเราะเลย ผมได้แค่ทำแค่นี้เอง โอ้ คนเมื่อกี้เราใส่หน้ากากไม่ทันนะ เขาก็เลยหัวเราะ เดี๋ยวลองมาดูอีกคนนะ คนใหม่นะ ตอนนี้ผมไปรับออเดอร์มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาเขากันนะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะ เมื่อเห็นผมใส่หน้ากากแล้วก็ไปส่งอาหารให้เขานะ
Hello?
Hello, delivery outside please.
I'm coming downstairs.
โอเค แต่งตัวรอแล้วครับ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับ ลูกค้าผู้ชายเนี่ย ลูกค้าจะต่อยปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอดูนะว่าลูกค้าจะทำแบบไหนนะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะหันหลังให้เขาก่อน พอลูกค้าลงมาก็จะหันกลับมาเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะโดนตีนหรือว่าโดนหมัดโดนมือหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวลองดูครับ ลูกค้าจะเซอร์ไพรส์หรือว่าลูกค้าจะด่า เดี๋ยวรอดูครับ ลิฟต์ลงมาแล้วครับ ลูกค้าเปิดตู้แล้ว เปิดตู้แล้วป๊าบ Happy Halloween.
Never.
ลูกค้าแม่งนิ่งมาก ไม่มีอารมณ์ร่วมกับกูเลย <laughs> โอเค ผมได้เวลากลับบ้านแล้ว ตอนนี้มันจะเที่ยงคืนแล้ว ผมลงเวลาไว้แค่สองชั่วโมงเนี่ย กลับบ้านดีกว่า บายครับ สวัสดีครับ